สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะวันนี้ปิ่นมีผานอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนตาช้างนะคะ DH266JW หรือผานพรวน6 by 26จากตราช้างค่ะ ตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์ 70 แรงม้าขึ้นไปนะคะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยนะคะ ผาน6 by 26จากตราช้าง ตัวโครงสร้างค่ะ นี่ค่ะ ตัวโครงสร้างผานสวยเดิมนะคะ โครงสวยเดิมไม่มีรอยออกดามค่ะ ตัวสีสันเดิมนะคะ ตัวโครงสวยเดิมไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวใบค่ะเป็นใบเดิมนะคะ ใบเดิมคู่ตัวเลยค่ะนี่ค่ะ คมใบยังไม่รบเลยนะคะ ตัวนี้ใบเกือบเต็มนะคะ สภาพนี่ 90% ได้เลยค่ะ ตัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยนะ ตัวนี้นะนี่ค่ะ โครงสร้างสวยเดิมสีสันเดิมใบเต็มนะคะ ตัวนี้นะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยๆ พวงนี้น้ำหนัก 530 กิโลนะคะ ใส่แทรกเตอร์ 70 แรงม้าขึ้นไปค่ะสำหรับ DH266JW หรือผานพรวน6 by 26 จากตราช้างนะคะ สวยๆ เดิมๆ ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพรวนตราช้างนะคะ ราคาพวงนี้อยู่ที่ 54,500 บาทเท่านั้นค่ะ 54,500 บาทปิ่นวัดใบให้นะคะ ใบนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ เรียกว่าใบเนี่ยเกือบเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ คมใบยังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบตอนนี้ เกือบเต็มนะคะ ใบเกือบเต็ม 26 นิ้วเลยนะคะ โครงสร้างสวยเดิม ใบสวยนะคะ ตัวน็อตจะเป็นสีทองอยู่เลยค่ะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถตราช้างนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวน 6 ผาน6 by 26 จากตราช้างนะคะ ราคาไม่แพงค่ะตัวนี้นะ 54,500 บาทเท่านั้นท่านใดมองหากันอยู่ก็สอบถามได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะส่งได้ทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ